จั๊กจั่น อคัมย์สิริควงเควัฒนาจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนสถานะเป็นสามีภรรยา เปลี่ยนสถานะจากที่เรียกว่าแฟนครับเป็นสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิริและหนุ่มเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ที่ถึงพิธีฉลองมงคลสมรสจะต้องเลื่อนออกไปเพราะพิษการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ทั้งคู่นะครับก็ยังคงฤกษ์งามยามดีแต่งไว้เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนขนาดของพิธีนั้นให้เป็นพิธีการแบบเรียบง่ายโดยมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับมาร่วมงานและเป็นสักขีพยานพิธีจดทะเบียนสมรสนะครับจัดขึ้นที่โรงแรมสยามแคมเปียนสกี้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเจ้าสาวอย่างจั๊กจั่นนั้นครับมาในชุดสวยหรูสีขาวงาช้างจากแบรนด์คณิตออฟฟิเชียล ด้านเจ้าบ่าวเควัฒนาครับมาในลุคหนุ่มหล่อมาดสุขุมมาดนุ่มกับสูทสีเบจจากแบรนด์เฮริโบนโดยได้ช่างแต่งหน้ามือพระกาฬอย่างคุณจุจิรายุดิสาระและคุณโกสลาวุธเลขาลิขิตทำผมให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วย ซึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ นี้เองครับเดิมเป็นฤกษ์ที่จะมีพิธีมงคลสมรสและงานฉลองมงคลสมรสแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงต้องเลื่อนพิธีดังกล่าวออกไปเพื่อความปลอดภัยและสอดคล้องตามมาตรการของภาครัฐ งานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ